ทักทายทุกคนยามเช้าๆนะคะ วันนี้จะมา ลาบปลาดุกพี่น้อง เอาปลาดุกที่ปิ้งเสร็จแล้วมาบีบีอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ง่ายๆสไตล์ข่อยเด้อคันผู้ใดมีเคล็ดลับความอร่อยก็เมนมาใต้คลิปได้นะคะ เราก็จะบีมาอย่างนี้ให้ เสร็จเลยค่ะทุกคนนะคะ ง่ายๆสไตล์ข่อยพี่น้องหัวนี้เอาไว้ให้หมากิน <laughs> แล้วก็จะมาสับอย่างนี้เลยจ้าทุกคนสับจนกว่าจะ ไอ้นี่สักหน่อยเขาก็ เอาไปลาบเลยจ้าทุกคนนะคะ เอาไปขัวกับหม้อใส่ผักหอมกระเทียมทุกคนนะคะ พอเราสับได้ที่แล้วก็จะเอาใส่หม้อเลยจ้าทุกคนหม้อที่เราจะเอาไป ลาบนะคะ ทุกคนเนาะ มือเดียวเลย แล้วก็เอาไป ข้างใส่เตาเลยพี่น้องนะคะ เนื้อก็จะได้ละเอียดประมาณนี้ทุกคนนะคะ เดือดแล้วค่ะทุกคนปลาดุกที่เราสับได้ก็มาตั้งไฟอย่างนี้นะคะ เดือดแล้วแล้วก็ปรุงรสกันเลยจ้า ตรงไหนดี นี่ก็จะมีอันข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นนะคะ ทุกคนแล้วก็พริกลูกโดดนะคะ ใส่ลงไปเลยทุกคน เสร็จแล้วก็จะมี ต้นหอมซอยนะคะ ผักชีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ ชอบผักก็ใส่ผักเยอะๆหน่อย คนเปล่ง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  นี่คือ ลาบปลาดุกค่ะทุกคน ใส่มะนาวลงไปนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะทุกคน แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ปลา ลาบปลาดุกทุกคน ลาบปลาดุกที่เราทำเสร็จแล้วปรุงรสเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่ถ้วยแบบนี้เลยจ้า มันจะน้ำน้ำหน่อยชอบซดน้ำ <laughs> ทำกินเองง่ายๆกับทุกคน อันนี้เป็นสูตรของข่อยเองนะคะ ถ้าใครมีเคล็ดลับ ความอร่อยก็เม้นมาใต้คลิปได้นะคะ ทุกคนนะคะนี่จ้าลาบปลาดุกของข่อยนะคะ ทุกคน นี่ลาบปลาดุกที่เราทำเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะเปลี่ยนถ้วยนั่นมาใส่ถ้วยนี่คืนพี่น้อง <laughs> มันจะดูแบบสวยงามมาทุกคนนี่ลาบปลาดุกทำเองนะจ้าอร่อยมากทุกคนมาชิมน้ำกันเด้อ อืม ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ อืม อันนี้ผัก ผักคุณนุนทุกคน ผักอีนุน คุณนุนอะไร พูดอีไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎนะทุกคนนะคะ ผักคุณนุนค่ะทุกคนหรืออีนุนนั่นแหละ อืมพี่น้องจ๋ามากินน้ำกันเด้อ อืมมีสะเดาด้วย ทำเสร็จแล้วก็จะมากินแบบนี้เลย พี่น้องปองป่ายสุภูสุโคนนะคะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันจ้า อืม มะเขือ บ่ฝานเพราะว่าถ้าเรากินบ่หมดนะมันจะเสีย กินแบบนี้เลย <coughs> กินแบบนี้เลย อร่อย อืม ไม่ได้เฮ็ดโดนได้ลาบปลาดุกเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าทำกับข้าวบ่เก่งพี่น้อง ส่วนมากค่อยก็ อาหารซ้ำสั่งบ้านเฮานี่แหล้ว ทอดไข่ต้มผักได้อยู่ แต่วันนี้อารมณ์ดีอยากทำ ทำกับข้าวต้องมีอารมณ์ด้วยนะคะทุกคน ถ้าอารมณ์ไม่ดีทำกับข้าวก็ไม่อร่อยนะ อืม อร่อยมาก บางคนจะทำแห้งๆพี่น้อง เจ้าคอยจะมัก สดน้ำนิดนึง เอามาคลุกกับข้าวสินะพี่น้อง อืมแซ่บ โอเคค่ะทุกคน ขออนุญาตกินต่อให้จบเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน See you again next clip. Thank you for watching. Bye bye จ้า